สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วกับช่อง Style Ku นะฮะรีวิวอะไรก็ได้ Style Ku เลยนะวันนี้ผมมารีวิวหมวกกันน็อกนะครับช่วงนี้จะเน้นหมวกกันน็อกไทยเป็นหลักนะคือต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยหมวกกันน็อกของไทยเนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับถ้าพูดตรงๆคือมันแบบก๊องแก๊งนะครับแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับบางแบรนด์ก็อยู่เป็นสิบกว่าปีนะครับก็มีการพัฒนานู่นนี่นั่นเข้าไปทำให้หมวกกันน็อกเนี่ยบอกได้เลยว่าเทียบกับแบรนด์ต่างประเทศได้ วันนี้นะครับผมมารีวิวหมวกยี่ห้อ Real นะครับยี่ห้อ Real นี่คือยี่ห้อของไทยหลายๆคนน่าจะคุ้นดีแบรนด์นี้ก็อยู่มานานเหมือนกันกล่องก็สวยงามเลยตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Storm Zyon นะครับอ่านว่า Zyon นะครับอ่านผิดขออภัยนะที่ผมได้มาก็จะเป็นสีเทาส้มนะครับเขาเขียนไว้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับตัวนี้เป็นกล่องกระดาษนะครับเบเบทั่วไปเปิดมาด้านในนะครับก็จะเจอกับถุงผ้านะครับที่ห่อหุ้มตัวหมวกกันน็อกอยู่ อ่า หมวกกันน็อกใบนี้ราคา สองพันแปดร้อย บาท ก็จะมีหลายสีให้เลือกเลยแบบที่ผมขึ้นตอนนี้นะแต่ละสีบอกเลยว่าเจ็บๆทั้งนั้นนะครับราคาก็เท่ากันหมดนะครับไซส์ก็ยังมีแตกแขนงออกมาเยอะแยะมากมายนะครับ S M L X L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับตามนี้เลยแกะกล่องออกมานะครับก็จะเจอซองผ้าแบบนี้เป็นซองผ้าแบบเบเบทั่วๆไปนะครับก็จะมีสกรีนนะครับคำว่า Real ตรงนี้ด้านหลังไม่มีนะอ่าประมาณนี้นะครับตัวซองที่ให้มาก็ดีหน่อยนะครับไม่ต้องผูกเชือกนะครับมีตัวเลื่อนให้เลยก็สามารถเลื่อนได้สำหรับคนที่จะเก็บหมวกกันน็อกนะ นี่นะครับหมวกกันน็อก สัมผัสแรกที่ผมจับนะเป็นหมวกกันน็อกที่ไม่หนักนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นหมวกเปิดคางนะ Storm เนี่ยก็สามารถเปิดคางได้แต่ตัวน้ำหนักของเขาไม่ได้เยอะนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กรัมนะครับบวกบวกลบห้าสิบเท่านั้นเองหมวกกันน็อกตัวนี้นะครับมันจะเป็นลายคล้ายๆ Kevlar ตัวหมวกอ่ะจะทำจาก เอ บี เอส นะครับแต่ว่าจะมีตัวลายที่เป็น Kevlar นะครับผสมปนเปกับลวดลายต่างๆเข้าไปตัวนี้มันคือสีเทาผสมสีส้มนะครับก็ตัวพื้นตรงนี้จะเป็นสีเทานะแล้วก็จะมีสีส้มนะครับหมวกตัวนี้นะครับก็จะเป็นออกแนว sport touring นะสำหรับผมนะครับคือถ้าเป็นหมวกสปอร์ตมันจะเป็นหมวกที่กระชับนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์สปอยเลอร์ด้านหลังนู่นนี่นั่นกันไปนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหมวกที่สำหรับสาย touring เลยนะครับต้องการความสะดวกสบายมากกว่าสปอร์ตจุดเด่นของมันนะครับมันสามารถเปิดคางได้นะมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มสีแดงให้เรากดลงไปเกี่ยวขึ้น ก็จะสามารถเปิดออกมาได้แล้วนะครับเปิดคางแบบนี้เลยสามารถดูดน้ำกินนมอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่คุณจะสะดวกนะตรงนี้นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับด้านข้างตรงนี้มันจะมีตัวเลื่อนนะครับไว้สำหรับให้คุณเอาแว่นกันแดดออกมาอ่า นี่นะครับวิธีการเอาขึ้นเอาลงนะครับก็เกี่ยวตรงนี้ปึ๊บ แค่นี้เองนะครับง่ายๆทีนี้นะครับในฟังก์ชันของตัว คางนี้เอาเฮ้ยพี่ถ้าเปิดขึ้นไปแล้วแม่งจะหล่นลงมาหรือเปล่านะครับ หล่นครับ อ่าดังนั้นนะครับเขาก็เลยทำตัวล็อกไว้ให้คุณนะครับก็คือตัวล็อกตัวนี้ ตัวล็อกอยู่นี้ อ่าเราก็ล็อกไปอยู่แล้วนะ ก็แข็งแรงประมาณนึงนะ จะปลดล็อกก็ แค่เกี่ยวกลับนะครับ ก็สามารถเอากลับมาได้แล้ว ตัวกลไกการล็อกของเขาเนี่ยมันจะมีตรงเห็นไหมฮะจะเป็นตัวเหล็กอยู่ตรงนี้นะ ตัวเขี้ยวมันจะเกี่ยวกลึกเข้าไป เวลาเรากดตัวนี้นะครับ ตัวเขี้ยวมันจะง้างออกตราบใดที่เรายังไม่เอามือเกี่ยวตรงนี้นะครับ มันก็ไม่หลุดนะ ตัวชิลนะครับ เวลาคุณจะเปิดเนี่ย มันจะมีตัวเป็นเหมือนแป้นไว้ให้นะครับ ก็ดันขึ้นมา อ่านะครับ ก็สามารถเปิดได้ละ เปิดให้สุด ก็จะมีล็อกอีกหนึ่งทีนะครับ กันมันตกลงมา ถ้าถ้ามองสังเกตดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนตัวยางกันฝน ยางกันน้ำนะครับ ยางกันเสียงรอบเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวกันฝ้า กันลมหายใจตีขึ้นมานะ เวลาใส่เข้าไปนะครับ กดลงไปให้สุดนะครับ แล้วก็ดันอีกหนึ่งที มันก็จะงับพอดี ในส่วนของรูลมนะครับ รูลมก็จะมีมาให้ที่ผมเห็นจะมีสามอันนะ ด้านหน้านะครับ ค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวล็อกค่อนข้างแน่น ไม่กึกกักนะ ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กเลยนะ แล้วด้านบนอีกสองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพื้นที่นะครับในการระบายอากาศ เดี๋ยวใช้วิธีการเช็คลมแบบง่ายๆนะ อันนี้ก็คือรูลมด้านบนนะครับ เป่าเข้าไปเลย นะครับ ผมรู้สึกเลยนะว่าลมอ่ะมันเข้ามาที่มือของผมนะ รู้สึกได้เลยว่ามีลมเข้านะครับ ในส่วนตรงกลางนี้เลย ด้านข้างนี้นะครับ ก็เป็นที่ระบายลมเหมือนกันนะครับ เป่าแล้วก็ทะลุทะลวงนะครับ เป็นการระบายลมออกนะครับ มันจะไม่มีผลต่อเสียงลมที่เข้ามา ส่วนมากนะครับ หมวกกันน็อกจะมีเสียงลม ถ้ามันจะเข้านะ มันจะเข้าช่วงหน้านี้นะครับ ช่วงหน้านี้นะครับ ชิวตัวนี้ออกแนว smoke smoke นิดๆนะครับ แต่ดูในกล้องออกเหมือนประหลอดด้วย แต่จากสายตาผมนะครับ มันประหลอดแหละนะครับ แล้วก็มีความเขียวนิดๆนะครับ แต่ยังถือว่าใสนะครับ มองเห็นด้านในได้อ่า นะครับ ส่วนตัวมันเองก็กันแดดได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ แต่ถ้าตอนเที่ยงไม่ไหวจริงๆ คุณก็เอาแว่นลงมานะครับ ตัวแว่นจะออกเป็นดำเลยนะ เดี๋ยวรอใส่แล้วก็บอกทีเดียวนะว่าเป็นยังไง วิธีการเอาชิวออก ตัวนี้ผมบอกเลยว่าง่ายมากนะครับ มันจะมีล็อกสีแดงตรงนี้ ให้เราดันล็อกตัวนี้ลง นะครับ ลงไปตรงๆเลย หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้ว วิธีการใส่นะครับ ตัวชิวอ่ะ มันจะมีขาตัวนี้กับตัวนี้ ให้เกี่ยวขาบนก่อน เกี่ยวให้เข้านะ แล้วกดลงไปนะครับ แค่นี้ก็ล็อกได้แล้ว เอาออกก็ง้างลง แค่นี้นะครับ ทีนี้ดูดิว่าหลุดง่ายไหม อ่า นะครับ หลุดไม่ง่ายนะ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ทุบทำไมก็ไม่รู้นะ ถอดสองข้างก็แค่ดึงออก แค่นี้ ก็ออกแล้วนะ ตัวชิวมีความหนานะ เนื้องานก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่คมนะครับ เนื้องานไม่คม สมราคาอย่างนี้เวลาใส่ก็ เกี่ยวตัวบนกดตัวล่างนะครับ กดให้ดังแกรกนะครับ มันก็จะแน่นแล้ว สมมุติว่าเปิดชิวอยู่ เราสามารถยกด้านหน้าได้ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ ทุกอย่างจะมาประกอบกันข้างบนอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะครับ เอาลง ตอนเอาลงก็ มาด้วยกันทั้งหมดนะครับทุกอย่างแน่นหนาหมด ในส่วนของตัวล็อกนะครับก็จะเป็นแบบ grip lock นะครับ อ่าเสียบเข้าไปแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็จะมีสายสำหรับดึงมาให้ด้วยเวลาจะเอาออกก็ง้างแล้วก็ดึงออกแค่นั้นนะครับตัวนวมด้านในนะครับจะสกรีนนะครับคำว่า Real ไว้หมดเลยถามว่าหมวกกันน็อกใบนี้มาตรฐานแค่ไหนนะครับมีมอกนะครับแล้วก็ อี ซี อี แล้วหมวกกันน็อกใบนี้นะครับก็เสาะร่องบลูทูธไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใส่หูฟังบลูทูธเรียบร้อยตัวนวมด้านในนะครับถอดได้หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นนะครับถอดได้สามชิ้นก็คือซ้ายขวานะครับอันนี้ถอดได้นี่นะครับก็จะเป็นตัวแก๊ปแก๊ปล็อกไว้นะครับส่วนด้านบนก็ถอดได้แต่จุดหนึ่งที่ผมชอบที่สุดนะ คือตัวนี้นะครับมันจะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วมันจะล็อก ล็อกลมช่วงนี้อยู่แบบนี้เลยนะครับตัวนวมของหมวกกันน็อกอ่ะมันจะล็อกแบบแบบมันจะแนบพอดีคอนะครับผมมั่นใจเลยว่าเรื่องลมไม่มีปัญหาแน่นอนแต่เดี๋ยวต้องออกไปลองดูอีกทีนะนะครับวิธีการใส่ใส่ง่ายมากนะครับจับสองอันแบบนี้ง้างออกนิดนึงนะ นี่นะครับใส่แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าสบายมากนะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวหมวกเนี่ยไม่เยอะนะครับไม่รู้สึกว่าหนักตรงแก้มเนี่ยไม่เบียดนะครับ นวมตรงนี้นิ่มมากพอดีผมมีเครามันจะติดช่วงนี้นิดนึงเนี่ย ก็ต้องรวบเคราไปก่อน เห็นไหมตัวกันคางเนี่ย มันจะแนบไปเลยนะช่วงหลังท้ายทึงท้ายทอยเนี่ย คือแนบสนิทไปหมดเลยนะครับใบนี้เป็น เอ็กซ์ แอล หัวผมประมาณหกสิบสั่ง เอ็กซ์ แอล มานะครับในส่วนของมุมมองนะครับหมวกกันน็อกกว้างมาขนาดนี้นะก็ทำให้เราสามารถ มองเห็นซ้ายขวาได้นะครับด้วยหางตาของเราค่อนข้างดีแล้วสำหรับคนที่ชอบแบบอยากจะลองทำ motovlog ดูครับก็คือการติดไมค์พูดในหมวกติดกล้องไปด้วยนะครับผมแนะนำหมวกที่เป็น sport touring นะเพราะว่าถ้าเป็นหมวกสปอร์ตเนี่ยช่องพื้นที่มันจะน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นหมวก touring เนี่ยมันจะมีความกว้างมากขึ้นนะครับทำให้คุณสามารถใส่นู่นใส่นี่นะครับใส่ไมค์อะไรของคุณเข้าไปมันจะรู้สึกสบายกว่านะครับแต่ข้อที่มันแตกต่างกับหมวกสปอร์ตก็คือว่าในเรื่องของความเร็วนะครับมันอาจจะทำความเร็วได้ไม่มากเท่าแบบสปอร์ตนะครับถ้าคุณเอามาใช้ในเมืองเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หมวกสปอร์ตนะครับใช้หมวกแบบนี้ก็ได้คุณสามารถจอดติดไฟแดงกินน้ำกินท่าได้นะครับตามที่คุณต้องการหรือเวลาคุณจะไปออกทริปอย่างเงี้ยอยากจะเปิดคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ยถ้าเราใส่หมวกแบบ full face อะพูดไม่ได้ยินนะครับเปิดคุยกันอย่างนี้เลยนะกลางสี่แยกก็เท่ไปสาวๆก็มองนะครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับเอาไปใช้จริงเดี๋ยวขอติดเมืองติดไม้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าหมวกกันน็อกใบนี้เป็นยังไงครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบรถที่ผมใช้ก็จะเป็น Versys หนึ่งพัน วันนี้แดดดีจังเลยนะ ได้ข่าวว่าค่าฝุ่นก็เยอะนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เรามาพูดถึงหมวกกันน็อกกันดีกว่า หมวกกันน็อกนะครับใส่ได้ค่อนข้างสบายนะครับ จะไม่มีความรู้สึกว่ามันบีบแก้มนะ อย่างที่ผมพูดตอนนี้มันไม่ได้พูดแบบยากนะ เพราะว่า ตัวหมวกกันน็อกมันไม่ได้บีบแก้มนะครับ ค่อนข้างนิ่ม ตัวนวมค่อนข้างนิ่ม แล้วผมก็ชอบตรงนี้เขาสกรีนลายค่อนข้างสวยเลย
ในส่วนของตัวแว่นกันแดดนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ย
ฝั่งไหนวะ ฝั่ง อ๋อ ฝั่งนี้ นี่นะครับ ใส่มาแล้วนะครับ ก็ไม่ติดจมูกนะ ตัวผมเองอ่ะก็เป็นคนดั้งโด่งนะครับ มันก็ไม่ติดตัวดั้งจมูกนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถกันแสงได้ค่อนข้างเยอะเลยประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะนะครับ ในตัวของชิลนะครับ มันก็ สามารถกันแดดได้เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นสีแบบ smoke smoke นะ มันไม่ใช่สีใสนะครับ ข้างนอกออกเป็นแนวแบบประหลอดประหลอดนิดๆนะครับ มีความหนาพอสมควรนะครับ หนาประมาณนึงไม่กองแกงนะครับ เวลาโดนลมอย่างเงี้ย มันจะไม่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับ ตอนนี้ผมปิดรูลมหมดนะ อย่างที่ผมรีวิวไปในสตูนะครับ รูลมก็สามารถใช้งานได้จริงเลย หมวกลักษณะนี้มันคือ sport touring นะ สปอร์ตก็ได้แต่แบบสปอร์ตไม่สุดสายนะครับ แต่ว่า touring นี่แน่นอนนะครับ จริงๆนะครับ มันไม่ต้องขับบิ๊กไบค์ก็ได้นะ ใส่ขับรถอะไรนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะ สะดวกสบายนะครับ พี่ๆ Grab เบิง Grab Bike อะไรเงี้ยที่แบบขับขนเครื่องขนของส่งเครื่องส่งของนะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ดีกว่าเต็มใบตรงที่ว่าหนึ่งเลยในเมืองเราอะความเร็วไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันมีไฟแดงเยอะนะครับ บางทีถ้าใส่หมวกเต็มใบอะอาจจะอึดอัดนะครับ บาง feel เราอาจจะอยากพักไงหน้านี่แบบเหงื่อออกเต็มเลยนะครับ ก็เปิดคางได้นะครับ ก็ระบายอากาศกันไปนะครับ หรือจะกินน้ำกินท่านะครับ อยากจะแบบดูดบุหรี่โชว์สาวหน่อยนะครับ แยกไฟแดงอ่าก็จัดไปนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ลำบากเลยณความเร็วต่ำตอนนี้นะครับ ไม่มีลมเข้าหมวกกันน็อกแต่มันจะมีเสียงของลมที่กระทบกับหมวกกันน็อกเท่านั้นนะ ตอนแรกนะครับที่ผมยังไม่ได้ติดพวกอุปกรณ์ไมค์อุปกรณ์กล้องเข้าไป หมวกกันน็อกนี่ถือว่าเบาเลยนะ เบาเลยแล้วก็ตัว balance ของหมวกกันน็อกค่อนข้างดีนะครับ มันจะแบบไม่หนักซ้ายหนักขวา คือใส่แล้วมันแบบกดลงตรงๆนะครับ ขับนานๆก็จะไม่เมื่อยคอนะ แต่ตอนนี้ติดอุปกรณ์ไปแล้วแหละ มันเสีย balance ไปแล้ว แต่ความรู้สึกก่อนที่จะติดกล้องติดเลยเข้าไปอ่ะคือดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบความเร็วกันที่สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยเอาหนึ่งร้อยพอ อย่าไปเร็วเยอะนะครับ ช่องโดนแบนนะครับ ตอนนี้มันจะมีแดดนะครับ ส่องมาที่ตาผม อ่า มันย้อนมา เดี๋ยวเราจะลองปิดชิลดู เอ้ย ช่วยได้เยอะอะลดแสงนะครับ จากพระอาทิตย์ที่มันย้อนเข้ามาได้เยอะนะครับ ตอนนี้นะครับก็ตามเสียงที่ได้ยินในหมวกกันน็อกเลยนะ มันไม่มีเสียงเข้าหมวกนะครับ แต่มันจะมีเสียงที่เป็นลมกระทบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่รถของคุณด้วยนะครับ เออ ถ้ารถของคุณไม่มีชิลแบบเนี้ย มันก็จะมีเสียงลมค่อนข้างดังอยู่แล้วนะครับ เน็กจึง naked อย่างเงี้ย ดังแน่นอน แต่หมวกกันน็อกนะครับ เรามาวัดกันตรงที่การลู่ลมนะครับ การต้านลมดีกว่า ณ ความเร็วกลางๆแบบนี้นะครับ ถือว่าลู่ลมได้ปกตินะ แล้วก็ไม่มีเสียงกอกแกกกอกแกกแสดงถึงความไม่แน่นหนาของหมวกกันน็อกหรือข้อต่อนะครับ ถือว่าแบรนด์ไทยนะครับ พัฒนามาค่อนข้างจะไกลจากสมัยก่อนที่ผมใช้หมวกกันน็อกนะ เอาจริงๆ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับ ผมโคตรผิดหวังกับแบรนด์ไทยเลยสมัยก่อนนะ เพราะว่าหมวกกันน็อกของไทยอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ หมวกแถมอะนะครับเป็นหมวกแถมซื้อรถแล้วแถมแถมมาขับใส่ไปตลาดใส่กันตำรวจจับอะไรประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับรถบิ๊กไบค์ในประเทศไทยมันก็มีเยอะนะครับดังนั้นเขาก็พัฒนาขึ้นมานะครับในรอบไม่กี่ปีมานี้นะครับให้สินค้าของเขามีคุณภาพที่ดีนะครับเทียบเท่าของต่างประเทศในระดับกลางๆนะครับ คือจะไปเทียบกับตัว หมวกกันน็อกต่างประเทศนะครับใบละหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย มันเทียบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นระดับสามสี่พันอย่างเงี้ยโอ้โหกำลังพอฟัดเลย อันนี้จะเป็นบนสะพานข้ามแยกนะครับก็จะมีลมแรงกว่าด้านตรงพื้นนะ หมวกกันน็อกก็นิ่งอยู่นะครับมีเสียงลมให้พอรู้สึกนิดนึงนะครับพอเป็นกระแส แต่ไม่ถึงกับรำคาญนะไม่ถึงกับแบบโอ้โหรู้สึกว่ารำคาญอะไรประมาณเนี้ย หมวกกันน็อกใบนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับบวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่โปรโมชั่นสำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่าแบรนด์ Real มีหมวกแบบไหนบ้างนะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาได้นะครับผมเข้าไปดูแล้วมันจะมีรุ่นหมวกกันน็อกทั้งหมดนะครับสีทั้งหมดไซส์ทั้งหมดให้คุณได้ดูกันจะสั่งซื้อกับเขาก็ได้สั่งซื้อกับตัวแทนก็ได้เขาไม่ได้บังคับนะถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีราคาน่ารักนะครับแล้วก็ตัวหมวกกันน็อกคุณภาพดีได้มาตรฐานในหมวกกันน็อกที่ควรจะมีด้วยใช้ดีไหมใช้ดีครับซื้อมาไม่มีผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับอยากจะให้กำลังใจกันนะครับผมก็ง่ายๆเลยครับแค่กดไลค์คลิปนี้นะครับหรือจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูก็ได้นะครับแค่นี้เองก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจกันแล้วนะครับ happy แล้วแหละดีใจน้ำตาไหลเลยแล้วก็มาดูกันต่อนะครับว่า episode ถัดไปผมจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูครับ